เข้ามาแล้วอย่าลืมกดรูปหัวใจให้เบานนท์ด้วยนะครับ ฮักข่อยหลายก็กดอันเดียวแม่ฮัก สั่งข่อยก็กดอันเดียวบ่ให้กดหลายกดเบาๆนะครับอยู่ทางขวามือหน้าจอทางขวามือจิ้มเบาๆนะครับเดี๋ยวรูปหัวใจจะแตกครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะปิดวงแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไม่แบบบ่มีไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้แล้วนะก็ซีคิดฮอดกันเดี๋ยวบอนนท์เสียเอารูปหัวใจไปโฮมกันแล้วเอาไปตากแดด เสร็จแล้วเอาไปร้อยเชือกแล้วแขวนไว้บนที่นอน นะครับแขวนไว้บนคือมือแท้เบานนท์ มันมืดซื่อๆแม่มันมืดซื่อๆในกล่องมันมืดอยู่นี่ฝนบ่ทันลงเม็ดบ่ทันตกฝนตกก็บ่ต้องย่านเพราะว่า มันเป็นสนามลานปูนอย่างดีครับ อยู่บ้านวังเพิ่มสีชมพูมีแท้แน่นอนใช่ไหมเบานนท์มีครับคิวงานออกแล้วมื้ออื่น แมนครับมื้ออื่นเขาสำนักงานวันนี้มีไลฟ์สดไหมคะจอบครับจอบเบิงเนาะนะครับมื้อวานเบานนท์ไข่ ก็เลยให้นัดเนามาไล่แทนแล้วก็บอนนท์มาไล่ตอนเตยล่า นะครับสวัสดีแม่ พระเอกนอนป้า <laughs> คือเบาดีแท้แม่คือเบาดีแท้ มื้อนี้แม่รัดผัดบักทั่วครับผัดถั่วใส่หมูสับ ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสับนะครับร้านค้าร้านขายนี่มีเบิร์ดพี่น้องมีก๋วยเตี๋ยวอยุธยาด้วยนะครับเดินทางมาไกลมากเลยมีหมึกสดมีแมลงทอดมีโอ้ยมีสูเซียสุยางเนี่ยกับแก้ม สนามมือนี้เลิศเลิศอีหลีเลิศเลิศมากเลยสนามวันนี้นะครับกว้างขวางสะดวกสบาย สวัสดีครับบานอนสวัสดีครับสวัสดี200ท่านนะครับสวัสดีผู้ที่อยู่ต่างประเทศผู้บ่ได้เอามาเอาบุญบังไฟน้ำเพลิน ผู้ที่หาเงินหาค่ำก็ให้หมานเงินหมานค่ำ อ่อนซ้อนล้านปูนเมนครับสวัสดีแม่วันใหม่ครับแม่อนุรักษ์ชัยเสนาสวัสดีคุณแม่ครับ คุณแม่อนุรักษ์ชัยเสนาเจ้าของสวนทุเรียน100ไร่ที่จันทบุรี มาไล่ออนไลน์ได้เด้อพี่น้องส่งค่ากาแฟได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางกลับสำนักงานแล้วก็หยุด2วันนะครับ สามารถออนไลน์ได้ที่หน้าเพจนะครับบอลนนปักหมุดไว้แล้วนะครับปักหมุดไว้ที่หน้าเพจแล้วอย่าลืมเข้าไปให้มาไล่ออนไลน์ได้เด้อ แม่อนุรักษ์มันมีคิวงานชลบุรีอยู่3 มือครับ
พี่ครับหัวหน้าแกอยู่ไหนแล้วครับ
นี่เลย สวัสดี200ท่านครับ สวัสดีแม่บุญส่งครับ พระเอกซื้อดักแด่มากินเน่เพิ่นนะ